จะตกอะไรอ่ะ ไม่ตกแล้ว มันหนาวแล้วนะหนาวแล้ว จะให้ตกอย่างเดียวเลย อุ้ยอุ้ย ไม่ตกแล้วผมอะ หนาวแล้ว
สวัสดีค่ะ ตัดเลย ให้ราคาพิเศษนะคุณพี่ โปรให้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ โอ้โห ดูแสงดิ น่ากลัวมากเลยอ่ะ คนข้างหลังอ่ะ <laughs> ฮะ สี่ห้าส่วนผ้าคุณพี่จ๋า งานดีนะ ให้ราคาพิเศษเลยเนี่ย แบรนด์ลอฟ ขาวก็ขาวเลยพี่เอ๋ย ใครรับรีวิวพิมพ์มานะคะ เอาไปต่อทุน เอาไปขายกันแบบ ถูกๆเลยคุณพี่ พันเก้าร้อยเก้าสิบพอนะคะ สินค้าขายดีนะ การันตียอดขายตลอดระยะเวลา สาม ปีพี่จ๋า โอ้ยดูสีส้มดิ สี่ห้าส่วนผ้านะคะ ส่วนใหญ่เป็นงานคอตตอนนะคะ คุณพี่ ดูดิ ใหม่จนเงาเลยตัวเนี้ย ไซส์ดีนะคะ ไซส์ไม่เล็กจิ๋วด้วย มีกระเป๋าด้วยเนาะ
งานน่ารักนะจ๊ะ
ว่าไง บ้านมา โอ้ย ดูสีดิ งานดีนะ ลูกค้าจ๋า ให้ราคาลดไปลูกหนึ่งเกือบพันเลยนะ ปกติขายอยู่ สองพันเก้าร้อย นะคะ
ลายสก๊อตก็มีค่ะ ขายดีมากเลยนะลูกค้าแบบเป็นกางเกงที่ขายง่ายมากเลย
ไซส์ดีเนาะ
อืม
เนี่ยพี่บางตัวมันเป็นกระเป๋าข้างอย่างเงี้ย ผู้หญิงชอบนะคะ งานแม่บ้าน กางเกงแม่บ้านนะพี่จ๋า ไซส์ดี ไซส์ประมาณ สามสิบถึงสามหก สามแปด
สามหกสามแปดได้
เออ
ไซส์มาตรฐานแบบ
หญิงไทย
เออ
หญิงไทยไซส์เนี่ยพี่ ผู้หญิงเมียนจะกิน
มีโคลัมเบียจ้ะ งานสะอาดนะลูกค้า เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมากนะคะ
น้ อย งานดีลูกค้า เฉลี่ยแล้วตัวหนึ่งอ่ะสิบกว่าบาทเองมั้ง
ใช่ ลีค่ะ อุ้ยบางตัวเขาเป็นแบรนด์นะ
ใช่ ว้าว The North Face จ้า นี่โฟกัสไหม
อุ้ยแบรนด์ก็แยกทำราคาได้แล้ว
อุ้ยร้อยสี่สิบตัวบวกลบเลยนะคุณพี่
เนี่ยค่ะ บางตัวยังไม่ได้ใส่ พี่ดูงานนะ เงาแบบสะอาดเลยนะ รีดก็ได้นะพี่ รีดแขวนเนาะ
อืม
ห้าสิบบาทได้ไหม
อุ้ยห้าสิบทั้งร้าน
อุ้ย
ห้าสมมติขายสองตัวร้อยเนาะ
ปังเลยนะ
ห้าสิบบาทสองตัวร้อยอย่างเงี้ยพี่
ห้าเก้า สองตัวร้อยอย่างเงี้ย
ร้อยตัวก็ห้าพันละ
เนี่ย
กำไร
สะอาดนะคะ ดูนะ ดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะ
กำไรหลายพันเลยพี่ลูกหนึ่งอะ
อุ้ย
มันเป็นสีคุมโทนสีพื้นนะคะ มันจะขายค่อนข้างง่าย
ลีอีกแล้วพี่ อันนี้สีแบบกะปินะ สีน่ารักมากเลยอะค่ะ อุ้ยน่ารัก
งานดีนะลูกค้าขายดีนะคะ อุ้ยสีขาวจั๊วเลย พี่ดูดิงานดีอะสะอาดสีขาวจั๊วเลย ไม่ต้องห่วงนะ รุ่นนี้ขายมาเข้าปีที่สามแล้วนะคะ
ขายดีด้วย
อืม เล่นได้พี่
<laughs> ดีมากเลยอะ
โอ้โห ดูดิ ดูใหม่ดิ
ต้นทุนต่ำนะคะ กำไรดีนะคะ ขายได้ทั้งปีเลยนะรุ่นเนี้ย
โห ไม่ว่าจะหน้าอะไรก็ขายได้นะคะพี่ หน้าร้อนหน้าฝน หรือว่าน่ารัก
อุ้ย ผ้านิ่มใส่สบายนะคะ ผ้าคือนิ่มมาก
ส่วนใหญ่เป็นคอตตอนเนาะ สั้นหนึ่งที
พี่ดูสีขาวสิ ขาวก็คือขาวอะพี่ สวยสวยขอบคุณค่ะคุณพี่ สั่งไปขายกันได้เลยนะ
สั่งได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
งานขายดี เนี่ย
สีมันเป็นสีแบบพื้นๆ เป็นสีที่ขายง่ายสีที่ใส่ได้ทุกวันนะคะ
ใช่ เนี่ย ป้ายห้อยแล้วตัวนี้มีปักด้วยนะคะ
แล้วไซส์ดีเนาะ ไซส์แม่บ้านอะพี่
อืม คือมันเป็นสีดำนะเนี่ย ดำทึบ
สีม่วงจ้วงซับ
โอ้ย ดูดิ สีเขียวอ่อนๆก็สวยลูกค้า เอาไปแบบ
ใครรับรีวิวพิมพ์ได้เลยนะคะ
ทำราคาเลย
รีวิวได้ทุกตัวเลยพี่จ๋า โอ้โห ดูตัวนี้ดิ ตัวนี้ขาวแบบ พี่ขาวแบบขาวเลยอ่ะ
อืม สีขาวก็คือขาวเลยเนาะ
เออ
อันเนี้ยแบบแบรนด์โปโลนะคะ
มีโปโล มี North Face โอนาวีอุ้ยมีหลายแบรนด์เลยพี่
มีโคลัมเบีย มีลี มีอะไร
เออ ไม่ได้ดูแบรนด์เลยนะเนี่ย
เนี่ย แค่ทรงมันสวย แล้วก็ผ้ามันสะอาด มันก็ขายง่ายแล้วนะรุ่นเนี้ย
โอ้ยไปได้สบาย
อืม ไม่ได้เน้นแบรนด์อะไร แต่แบรนด์น่ะถือว่าเป็นกำไรไป
กำไรพิเศษ ลองงองแงง
ว้าว เนี่ยดูดิ ใหม่ไปเลยอะพี่เนี่ยนะคะ รีดนิดเดียวเลย อะไรวะ ว้าว ดูตัวนี้สิคะ นี่สีเขียวดูดิ ใหม่เงาเลยอะพี่
กริบกริบกรุบกริบ
<laughs> ผ้าสะอาดค่ะ
ใช่ ถ้าผ้าตัวไหนใหม่มากมันจะขึ้นเงาเงาอย่างนี้เลยพี่
เนี่ย ใหม่ๆเลยอะค่ะ พี่ๆเอาไปรีดกันนิดเดียวก็ขายกันได้เลยนะคะ ขายง่ายขายคล่องจ้ะ รุ่นนี้ เนี่ย มีกระเป๋าข้าง บางตัวมีกระเป๋าข้างนะคะ
ซื้อกางเกงไปแล้วขายคู่กับเสื้อสาวอวบนะพี่เอ้ย ขายดีแน่นอน
ซื้อไปโลด เนี่ยยังไม่ได้ใส่
ราคาถูกมากลูกหนึ่งลดไปเกือบพันเลยอะคุณพี่
ทรงสวยด้วยนะ
ใช่ ทรงซ้อ <laughs> ทรงซ้อมา
ใส่แล้วดูแพง อุ้ย สีน้ำเงิน
ดูดิพี่งานดีนะคะ คือพี่พี่เอาไปอ่ะพันเก้าเก้าสิบอ่ะ
ป้ายยังอยู่
ร้อยสี่สิบตัวบวกลบได้เลยนะ แล้วไซส์ดีอ่ะพี่
ปัก พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณพี่ ลูกนี้รับได้นะ สวยๆเลย
ได้ทุกตัวเลยนะคะ ใครชอบนะคะ รับกระสอบรีวิวได้ทุกตัวลดโปรโมชั่นกระหน่ำเลยคุณพี่ ช่วงนี้โกดังเรามีโปรหลายรายการเลยนะคะ
กระเป๋าข้าง
เนี่ยดูดิ งานดีแล้วเวลาเรารีวิวอ่ะเราให้ลูกค้าดูทุกตัวนะ รีวิวแบบไม่เขินอายนะพี่ รุ่นนี้นะ
เนี่ยกระเป๋าข้างแบบเนี้ยก็อาจจะทำราคาได้นะ
เท่ๆเนาะ
แล้วแต่บางคนปะ
อย่างตัวนี้ดูดินิวยอร์ก New York Company อ่ะพี่เห็นปะ งานเราค่อนข้างโอเคนะพี่ไม่งั้นเราไม่ขายมาสามปีนะคะ
ดูสิพีชพี่ พีชจริงกระดุมก็พีชแล้วคือ
อุ้ย ตัวนี้แบบใหม่กริบเลย
เออ แล้วดูตรงขาดิเขาเป็นอย่างเงี้ย
น่ารักน้องน่ารักมากเลยอ่ะโบ
เขาเป็น เหมือนรูดตรงเนี้ยปะรูดตรงขาแล้วก็มันจ้ำอะ
น้องผูกโบได้ใช่ให้เป็นเหมือนขาจ้ำเนาะ
จ้ำตรงปลายขาเออ เนี่ย
ขายตามตลาดพี่เอาเร็วๆห้าเก้าสองตัวร้อยไปเลยต้นทุนสิบกว่าบาท
อื้อหือ
ร้อยตัวพี่ได้ห้าพันแล้วนะอีกห้าสิบตัวสองพันห้า โอ้โหกำไรประมาณโอ้โหกำไรห้าพันเหลวเนี่ย
กำไรเท่าตัว
ขายตัวละห้าสิบบาทกำไรประมาณห้าพันได้เลยนะลูกค้า ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป ดูปัก โอ้นี่เป็นไง มันมีทุกไซส์เลยคุณพี่
นี่ดูดิใหม่ๆแบบเนี้ยพี่ดู
วอร์มล้วนไม่มีค่ะ
ใครกล้าให้ดูใกล้แบบนี้แล้วดูป้ายนะคะ
ไม่มีค่ะพี่ <laughs> พี่ใครให้ดูชัดขนาดนี้นะคะ
ป้ายคือ ยังเต็มอยู่เลยป้ายยังเต็มอยู่เลย
เนี่ยใช้ได้พี่ๆเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมากนะคะรุ่นนี้ขายดีขายได้ขายดีขายแล้วรวย
จริง
<laughs>
ขายมีกำไรอ่ะ
คิดไปคิดมาคิดดิร้อยสี่สิบตัวอะ สี่ห้ายี่สิบ ร้อยหนึ่งห้าพันเจ็ดพัน ขายตัวละห้าสิบบาทได้เจ็ดพันนะพี่บอกเลยนะคะ
เนี่ย
พี่คิดดูดิหนึ่งคิดร้อยสี่สิบตัวพอไม่ต้องคิดร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบตัวเนี่ยตัวละห้าสิบบาทพอ ห้าสิบบาทได้เจ็ดพันบาทลงทุนแค่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทพี่เอ้ยกำไรห้าพัน
ใช่
คือไม่อยากให้พี่ๆเอาไปขายแพงนะคะมันจะออกช้าพี่แต่ใครมีความสามารถก็แล้วแต่นะ
โอ้โห
บางคนเขาขายเก่งก็ขายได้แปดสิบอะ เนาะ
แดงมาก แดงจนแบบ แสบตาเลย เอาอะไรนะ อ๋อ ลีพี่เนี่ยบางตัวเป็นแบรนด์เนี่ย มีกระเป๋าด้านข้างอย่างเงี้ย
ว้าวเทจุง
เห็นลูกค้าใส่มาซื้อของอยู่
อืมลูกค้าเนี่ยขายเองขายเองใส่เองเนี่ยป้ายห้อยอยู่เลยพี่ยังไม่ได้ใส่เลยตัวเนี้ย
น่ารักนะ อืม
แบรนด์ลอฟอุ้ยก็ว่าล่ะ ก็ว่าล่ะไม่ดูดีจัง
เนี่ย แบรนด์อะไรไม่รู้แต่คือดูผ้านะพี่กล้าให้ดูใกล้ๆดูดิ ใหม่
ไม่เขินอายนะเนี่ยพี่ <laughs> รีวิวแบบไม่ต้องเขินนะคะ
แล้วแล้วราคามันแบบ
ราคามันดีเนาะราคามันน่ารักอ่ะพี่
ป้ายยังอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหอันนี้คือยังไม่ได้ใส่ปะเนี่ย
โอ้โห
พี่อันนี้ก็ไม่ได้ใส่หรือเปล่า หรือใครมีความสามารถก็ไปขายมากกว่าห้าสิบก็ได้นะคะพี่ คือเราตีราคาให้ต่ำๆเออ
แล้วแต่อืม
เพราะเพราะมี
ลีอีกแล้ว เธอฉันเจอลีหลายตัวมากสีม่วง
โอ้โห พี่นวลไงขายแปดสิบบาท
เปลือกมังคุดเออ
คนมุงกันแบบ
แล้วขายไวด้วยนะ
ขายไวมากอะ
สั่งของแบบ
ลูกค้าอีกคนนึงคือขายแปดสิบบาท แต่เขารีดก่อนนะคะ เขาขายเร็วมาก เขาขายตลาดเช้า ปลายห้อยจ้ะ
เฮ้ย ลีอีกแล้วคุณลีอย่างเงี้ยหลายตัวแล้วอะ
อุ้ยทำไมเจอบ่อยจังเลยอะ
เอวแบบ
ไม่เจอเยอะจังเลยอะเธอ
โอ้ฉันเจอลีหลายตัวเลยเธอ
ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะคุณพี่
สวยอะดูดิ
คือถ้ามันเป็นสีแบบ
บาทเองพี่
สีพื้นๆอะมันจะขายง่ายเนาะ
อืม
สีอย่างเงี้ยพี่คือแม่บ้านชอบนะ เวลาเขามาตลาดเช้าๆอะเนาะ
บางคนขายตลาดเช้าตลาดเย็นเนาะ
อืม
ขายไวมากนะพี่ บางคนมาทีละสองลูกสองลูกสองลูก
โอ้ยเบิ้ลพี่เบิ้ลคือรอบเนี้ยใครบอกเลยว่าเราได้ราคามาดีนะคะ เราก็เลยปล่อยราคาแบบน่ารักน่ารักไม่เอากำไรเยอะให้พี่ๆนะ อยากให้พี่ๆขายเร็วๆ พี่ๆจะได้มีกำไรเยอะๆเนาะเวลาเอาไปต้นทุนไม่สูงนะคะ ดูป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ
เนี่ยพี่ ดี เค เอ็น วาย มองเห็น ดี เค เอ็น วายยีน
อืมดูสีดิ
เอารีวิวเนาะใครเนี่ย
ปักเลย
ใครนะ พี่หนูพิน พี่หนูพินเอาลูกรีวิวนะคะ โอเค พี่หนูพินรบกวนทัก inbox หน่อยนะคะ ทักไปหน่อยนะ
โอ้โหแบรนด์ลอฟ แบรนด์ลอฟค่ะเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นผ้าคอตตอนนะคุณพี่ ลูกค้าสั่ง เอ่อ พี่ๆท่านอื่นนะคะ สั่งกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ
เรามีสินค้าเป็นจำนวนหลักร้อยกระสอบนะคะ
ร้อย
งานนี้
ร้อยกระสอบค่ะ
หลักร้อยกระสอบไม่ต้องกลัว
เราถึงได้แบบ จัดโปรนี้ให้ได้อ่ะพี่ไม่งั้นขายไม่ได้นะคะ
ใครสนใจสามารถสั่งได้เรื่อยๆนะคะ น่าจะ สองร้อยได้อยู่มั้ง
อืม ได้อยู่แก๊ปค่ะ เออ มันไม่โฟกัสเลยเธอ โฟกัสข้างหลังเพื่อ <laughs>
เนี่ย มีกระเป๋าข้างอย่างเงี้ยก็น่ารักนะ เห็นพี่ๆลูกค้าใส่มา
คือลูกค้าเราอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเป็นผู้หญิงขายแล้วเขาก็ใส่เองซื้อเองขายเองนะคะ อย่างเงี้ยเห็นเขาใส่มาน่ารักนะคะพี่เห็นปะเป็นกระเป๋าข้างแล้วก็แบบเป็นเชือกอย่างเงี้ย
ดูดิ ป้ายไหม สวยๆเลย สีฟ้าแบบพาสเทลมาก บางคนเอาไปแยกสีขายนะ
ใช่ แยกสีแยกลายเนาะ
พาสเทลเออ แชปค่ะโอ้ย
ความรักลงคอ
เนี่ยให้ดูได้ทั้งกระสอบอ่ะพี่คิดดู
ให้ดูทุกตัวนะคะ
ใช่ Dockers ค่ะ เอ พี ซี ไนน์ ค่ะ
โอ้ยแบรนด์เยอะนะเนี่ย
อืมแบรนด์ดีๆอ่ะแบรนด์ผ้าดีอ่ะ
อืม แล้วผ้าและ cutting อะไรเขาค่อนข้างดีนะพี่เขาเป็นงานนอกนะคะ มือสองอ่ะต้นทุนต่ำกำไรดีนะพี่ๆ อันนี้บอกเลย
จ้ะ
ถ้ามือหนึ่งอ่ะสิบกว่าบาทนี่ซื้อไม่ได้นะ
ไม่ได้ต้นทุนมาก็จะร้อยแล้วมั้งเรา
ไม่ได้นะต้นทุนอ่ะ
เนี่ยพี่ลองสังเกตสีขาวก็คือขาวแบบเนี้ยนะคะ สะอาดเลยเลอะฝุ่นบ้างนิดหน่อยก็ซักได้นะคะ
ต้องเอาไปทำพี่บางบางทีเราไปรีดเนาะมันก็จะดูใหม่นะคะ
ผ้าดีอ่ะ
อืม
สีนี้สวยมากเลย
อุ๊ยสีเหมือนเสื้อเธอเลยอะ สีฟ้า สวยนะฟ้าเนี้ย ฟ้าผู้ดีอะ
เนี่ยเนี่ยค่ะ รีบเอาไปขายกันเลยนะพี่นะ
ขายได้พี่ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ รุ่นนี้
อุ้ยเนี่ยมีกระเป๋าข้างอีกแล้ว เก๋ๆค่ะ
ส่วนมากเลยอ่ะเป็นสีคุมโทนพี่ๆขายง่าย
รีมาอีกแล้วอ่ะเธอ
อุ้ยหลายตัวนะเป็นสิบสิบตัวเลยเนี่ย
เห็นเห็นเลย เออ ลูกค้าเราไงบอกว่ารีขายได้ตัวละเป็นร้อย
ร้อยห้าสิบ
เออ
เอาไปแยกแต่ลีเอ้าฉันก็เจอจ้าไม่น้อยหน้านะคะ
รีดเพชร อันนี้รีดเพชรที่กระเป๋า แล้วแต่เนาะบางคนก็ขายราคาเดียวกันบางคนก็แยกอะค่ะ
แล้วแต่ความสามารถพี่ลีค่ะแม้ฉันเจอลีแล้ว
รี
โอ้สวยจังเลยอะตัวนั้นอะ
โอนนาวีค่ะอืมตัวนี้สวยจังเลย
สวยเนาะเนี่ย
พิมพ์ลายตัวนี้พิมพ์ลายสับปะรด
น่ารักละภาพคอตตอนลิ้นนินไง
แตงโม สตรอเบอรี่มะนาวมะนาว
อ่าลูกค้าจ๋าใครสนใจนะคะใครสนใจสั่งได้เลยคุณพี่สี่ห้าส่วนป้าพายแพนด้านะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทปกติ สองพันเก้าร้อย นะคะสั่งได้เลยพี่ราคาดีมากค่ะ